สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาเจอกับหยกอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะหยกจะพามารับชมรถเจ็ดที่นั่งอีกเช่นเคยนะคะ ต้องบอกว่าไว้ก่อนนะคะว่าช่วงนี้รถเข้ารัวๆกันเลยนะคะ กับรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งแบบนี้ค่ะ Toyota New Fortuner สองจุดสี่ ขับสอง ดิสเบรกสี่ล้อปี สองพันสิบเก้า นะคะสำหรับคันนี้ราคาโปรโมชั่นค่ะ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ตัวรถจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้หยกจะพาไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะคะสำหรับคันนี้เนาะลูกค้ามาพร้อมกับตัวรถสีขาวมุกแบบนี้นะคะ เจ้าของเก่าเขาแต่งมาให้แล้วเรียบร้อยตามสไตล์ TRD นะคะ ลูกค้าพร้อมใช้งานเลยนะคะ ตัวกระจังหน้าสีดำเงาแบบนี้ค่ะ มีโลโก้ TRD ด้านหน้านะคะ แล้วก็มีคำว่า Fortuner ตรงฝากระโปรงแบบนี้นะคะ ตัวไฟหน้าแบบโฉบเฉี่ยวแบบนี้เลยค่ะ เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี Daytime Running Light ค่ะ มีระบบตัดแสง High Beam นะคะ แล้วก็มีเป็นตัวสีดำนะคะ ตัดแบบนี้คือดุดันมากๆนะคะรวมไปถึงตัวไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ แอล อี ดี ออกโรงงานเนาะชุดสเกิร์ตนะคะ ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนี้ให้พร้อมนะคะ ตัวนี้พร้อมใช้งานเลยนะคะ มาต่อกันที่ตัวยางบ้างนะคะ ตัวยางอันนี้เป็นยางดันลอปปี สองพันยี่สิบสาม เลยนะคะ ดอกยางแน่นๆค่ะ ตัวยางได้ไปพร้อมใช้งานอีกเช่นเคยนะคะเราไปถึงตัวแม็กของเขาขอบสิบแปดแบบนี้นะคะ ทางด้านของตัวกระจกกันบ้างนะคะ ตัวนี้จะมีไฟเลี้ยวอยู่ในตัวด้านข้างแบบนี้เนาะที่จะเปิดของเขานะคะ จะเป็นโครเมียมทุกบานนะคะ ตัวนี้มี smart keyless แล้วเรียบร้อยค่ะ แค่มีกุญแจอยู่ใกล้ๆก็สามารถปิดเปิดได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูที่ภายในห้องโดยสารกันบ้างนะคะ เริ่มกันจากที่ทางด้านของตัวกระจกก่อนเลยนะคะ ตัวกระจกได้เป็นออโต้สี่บานนะคะ ตัวนี้ มี power door นะคะ ฝาท้ายเปิดปิดอัตโนมัติเนาะ แล้วก็มีปุ่ม engine start หรือว่าปุ่ม push start นั่นเองนะคะ ทางด้านของตัว พวงมาลัยนะคะ เป็น multi function นะคะ ตัวนี้ใต้พวงมาลัยมี airbag ให้แบบนี้นะคะ แล้วก็มีเพิ่มเสียงลดเสียงรับสายวางสายได้ในตัวนะคะ แล้วก็สามารถสั่งการได้ด้วยเสียงค่ะ รวมไปถึงมีตัว paddle shift นะคะ สับเกียร์เล่นเกียร์ speed เกียร์กันได้เลยนะคะ ทางด้านของตัวเรือนไมล์ค่ะ หกหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้ลูกค้า ตัวหน้าจอทัชสกรีนแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับตัว Air Auto นะคะ ตัว Air เย็นแน่นอนนะคะ ด้านหน้ามีเป็นที่ชาร์จแบตให้ สอง จุดด้วยกันแบบนี้ค่ะ ตัวเกียร์ออโต้เช่นกันนะคะ ตัวนี้มี Eco Mode Power Mode แล้วก็เป็นตัวกันลื่นไถลกันลื่นสะบัดนั่นเองนะคะ สำหรับคันนี้คือสภาพเดิมๆจากเจ้าของเก่าเลยนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวเรามาดูที่ด้านหลังห้องโดยสารกันบ้างนะคะ ด้านหลังห้องโดยสารนะคะ ลูกค้าก็ประมาณนี้เลยนะคะ ตัวเบาะคือไม่ยับไม่ช้ำนะคะ เบาะคือแน่นๆเลยนะคะ เป็นเบาะหนังเดินด้ายสีขาวแบบนี้นะคะ เบาะหนังสีน้ำตาลแบบนี้ค่ะ ความเบาะของเขานะคะ คือแน่น ๆ แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็มีเป็นตัวพรมนะคะ แบบนี้ให้รอบคันนะคะ เพดานของเขาก็เกลี้ยงๆแบบนี้เลยนะคะ มีแอร์ราวนะคะ ด้านหลังให้นะคะ แล้วก็ในส่วนของห้องผู้โดยสารก็มีที่ชาร์จแบตให้ด้วยนะคะ คืออาสะดวกสบายมากๆนะคะ ต่อการใช้งานเนาะ ดอกยางของเขาคือแน่น ๆ แบบนี้ทั้ง สี่ เส้นนะคะ คันนี้ก็จะเป็นดิสเบรกสี่ล้อหน้าหลังกันไปเลยนะคะ ลูกค้า นี่นะคะ ตัวรถคืออาพร้อมใช้นะคะ อย่างที่หยกได้บอกไปเนาะสเกิร์ตหน้าหลังเลยนะคะ ด้านหลังฝาท้ายก็เปิดปิดอัตโนมัตินะคะ ตัวเบาะสามารถพับเก็บได้นะคะ ก็ได้เป็นรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งแบบนี้ค่ะ ลูกค้าพร้อมใช้งานนะคะ ด้านหลังนะคะ แถว สาม ก็มีเป็นตัว แอร์ราวให้แบบนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นเครื่อง สองจุดสี่ ดีเซลนะคะอ่าสภาพรถคือพร้อมส่งมอบเลยนะคะ มาดูทางฝั่งผู้โดยสารด้านนี้กันบ้างนะคะ นี่นะคะตัวเบาะของเขานะคะคืออาสภาพเบาะคือใหม่มากๆนะคะอ่าก็จะได้เป็นตัว ปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะคะ ทั้งฝั่งผู้โดยสารแล้วก็ฝั่งคนขับเลยนะคะสำหรับคันนี้เนาะรวมไปถึงนะคะ เจ้าของเก่าเขาแรปเป็นตัวหลังคาดำมาให้ด้วยนะคะหล่อมากๆนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจเนาะสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ หรือว่านัดดูรถกันได้นะคะ โทรสายโดยตรงค่ะ ศูนย์ หก ห้า ห้า สี่ เก้า ห้า สอง เก้า หก ค่ะ หรือว่าลูกค้าต่างจังหวัดนะคะหยกก็มีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลยค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เช่นกันนะคะ เดี๋ยวหยกจะทิ้งรายละเอียดทั้งหมดเลยไว้ที่ลิงก์ด้านล่างค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ